สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านการตำบลหนองแวงสุภาพอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็แบ่งถัง ไปเจ็ดถังนะครับ ถังร้อยห้าสิบลิตรใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยวัวกันนะครับ นี่ก็ก่อนจะปล่อยวัวก็มาดูแปลงเอ่อมาดูห้างหญ้าก่อนนะครับถังเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าสองร้อยห้าสิบบาทเป็นถังมือสองตามสภาพนะครับถังมือสองที่ผมซื้อมาใช้นะครับผมก็ทยอยปล่อยออกไป ปล่อยออกไปให้คนที่รู้จักนะครับที่เขาต้องการอยากทดสอบในการหมักนะครับ เจ็ดถังก็จะได้ประมาณสักตันหนึ่งประมาณนี้นะ ก็ ปล่อยที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับเป็นถังมือสองนะครับ จะเข้าใจผิดว่าเป็นถังมือแรกนะครับ คือผ่านการ ผ่านผมใช้มาแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ ผ่านผมใช้มาแล้ว นี่ เป็นถังร้อยห้าสิบลิตรมือสองที่ผมใช้งานมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แปลงหญ้า ไปเราไปปล่อยวัวกันนะครับอันนี้ นี่นะครับ พอปล่อยวัวออกมาบ่กินหญ้านะครับ ไม่กินหญ้าที่ตัดเลยนะครับลงมาแปลงแทะเล็มเลยนะครับนี่ ปล่อยมาอย่างอย่างพัน ห้างหญ้ามาเลยนะครับ นี่ มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนี่นะครับวัวมันเป็นสัญชาตญาณของการแทะเล็มนะครับ เมื่อวานนี้ผมปล่อยนี่แปลงหญ้ามันมาเลยนะครับนี่ สามงานผมปล่อยแทะเล็มเลยนะครับ ผมปล่อยให้แทะเล็มเลย นะครับเดี๋ยวผมพาดูเนี่ยแต่ว่าปัญหาแทะเล็มคือมันลงมาแล้วมันเหี่ยวใส่นะครับ นี่นะครับ วัวสองตัวนี้มีคนขอดูนะครับ เก้าเดือนแล้วนะครับ เท่เนย เท่เนยเท่เนย ย้อนแสงนะครับเท่เนยเท่เนย นี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะครับเพราะว่ามันคือกันนะครับเบื้องหน้าใช้กันนะครับเน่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  เท่เนยเท่เนย เน่เน่เน่ นี่ครับน่าจะตัวนี้มั้งเนี่ยครับเนี่ย ขอเบิ้งนะครับ พร้อมใบ เอฟ สอง นะครับ เชื่องเชื่องนะครับเชื่องเชื่อง ตัวนี้ติดไม้เก่านะครับเนี่ย ขอดูพอดไกลๆกัน นี่นะครับ ดูกกหางนะครับ ไม่ได้ให้อะไรนะครับวัว น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับที่ขอดูนะ นี่นะครับ ดูทรงยืนนะครับเดี๋ยวได้นะครับ พร้อมใบ เอฟ สอง นะครับผม เปิดไว้ที่ยี่สิบสองนะครับ กว่าเก้าเดือนทั้งสองตัวนะครับ ออกยี่สิบสี่กับออกวันที่ยี่สิบแปด วันนี้แปดโอ้ตัวนี้ตกใจ ไม้แต่ว่าตัวนี้ไม่ตกใจนะครับ ตัวนี้ชอบไม้นะโอ้ย คนก็ตกใจนะ นี่นะครับ เนยเนยเนย นะครับวัวก็ลงมากินข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ย ข้างล่างแปลง ตัวนี้ก็รอทำเขานะครับเนี่ย ห้าเดือนแล้วนะครับเนี่ยอยู่กับแม่นะครับ รอทำเขา ให้ดู แข้งขาดีหมดนะครับแข้งขาดีทุกอย่างดี ไม่มีตำหนินะครับ แต่เป็นวัวเทาไม่บดนะครับ เนี่ย แก๊งนี้จะชอบเนี่ยนะครับพี่สาวเขาน่าจะยี่สิบเดือนแล้ว ไม่ไม่ใช่แม่เดียวกันนะครับหมายถึงว่าคนละแม่แต่ว่า พ่อเดียวกัน รุ่นนี้เป็นสาวแล้วนะครับอันนี้ก็ เอฟ สอง แล้วนะครับพร้อมใบแล้วนะครับ พร้อมใบรอผสมได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็ ชอบไม้นะครับน้องกระต่ายน้อยอันนี้มีใบแล้วนะครับ ยี่สิบเดือนแล้ว รอผสมก็เปิดแบ่งอยู่นะครับราคาก็ น่าจะหลักสาม สามเพียงเพียง สามเพียงเพียงนะครับสามสิบนะครับนี่ สามสิบโอ้คือทำบายแต่ว่าข้างกายเลยนะครับสามสิบนะครับตัวนี้ ส่วนนู้นก็พ่อเจ้าซูโม่นะครับ นี่นะครับหญ้ามันมาเลยนะครับนี่ประเด็นอยู่ที่ผมให้ดูนะครับขี้นะครับเมื่อกี้ขี้แล้วก็เยี่ยวนะครับพอมันขี้มันเยี่ยวแล้วมันก็ มันมันก็ไม่กินนะครับ เมื่อกี้ตากแดดนะครับนี่ หนึ่งตัวนี้ก็เป็นอนาคต เอฟ สอง นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ เอฟ สอง พร้อมใบก็เปิดอยู่ที่ ยี่สิบสองคะแนนนะครับ ตอนนี้มีสามตัวนะครับที่ พร้อมรอตีเบอร์ทำ รอตีเบอร์แล้วก็ส่งจดนะครับมีสาม สามตัว ตีเป็น เอฟ สอง แล้วก็ ส่วนอีก ตัวหนึ่งก็คือยี่สิบเดือนได้แล้วนะครับตัวนั้น เอฟ สอง ทำใบมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใบรอผสมได้นะครับเปิดอยู่ที่ สามสิบนะครับ เพราะว่ามันยี่สิบเดือนแล้วนะครับ ต่อรองพูดคุยได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็โอ้ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็นแปลงหญ้า ลูซี่เดิมนะครับเนี่ยก็ หญ้าเดิมขึ้นแล้ว ยอดผักแว่นนะครับผักแว่นก็เกิดนะครับผักแว่นภาษาอีสานเอิ้นผักแว่นนะครับพอรู้ว่า ภาษากลางเกิดเนี่ยผักทอดยอดผักสามหาผักโอ้ยคนละอย่างกันครับ ผักแว่นนะครับเกิด อ่ะนี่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 อันนี้ลูกเจ้าซูโม่นะครับหาวนะครับนี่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  อันนี้เป็นเกิดจากแม่แดงโบดนะครับตัวผู้นะครับ หาวนะครับหาว วัวมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็รอช่างมาทำเล็บอยู่นะครับช่างเดี๋ยววันนี้จะสอบถามไปอีกทีหนึ่งนะครับก็สงสารวัวนะครับ เฮ้ย โอ้ขอโทษครับ อ่ะพอดี แดดออกแล้วมันก็ อันนี้จมูกนิดหน่อย คัดจมูกนะครับ วัวน้อยก็อยู่ตรงโน้นนะครับ วัวก็โดยปกติวัวก็นี่นะครับคือเขาเรียกว่าอะไรนะ วัวก็ ชอบแทะเล็มนะครับแทะเล็มเป็นหลักเพราะว่าวัวเป็น สัตว์แทะเล็มนะครับถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆนะ พื้นที่ปล่อยเยอะๆให้มันแทะเล็มนะครับ เลี้ยงได้นะครับเหมือนกับไล่ฝูงไล่ทุ่งแถวภาคกลางนะครับอย่างนั้นหรือว่าภาคเหนือที่ปล่อยตามเชิงเขาอะไรพวกนั้นนะครับได้เปรียบนะครับพวกนั้น <laughs> วัวก็ไม่รู้ว่าไปกินอะไรตรงนั้นนะครับน่าจะเป็นหญ้าหวายนะครับหญ้าหวายอ่อน มันมาเลยก็กิน นี่นะครับผมไม่ได้ตัดนะครับผมก็ปล่อยแทะเล็มไปเลยมันมาเลย วันที่สองนะครับวันนี้วันที่สองเมื่อวานนี้อิ่มมากเลยเมื่อวานน่าจะอิ่ม ก็คือเดินผ่านรางหญ้ามาเลยนะครับปกติมันจะกินหญ้าก่อนวันนี้ลงมาแปลงก่อนนะครับเดี๋ยว บ่ายๆน่าจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่แหละครับผมเลยบอกว่าถ้าเลี้ยงวัวก็ขอให้มีพื้นที่นะครับวัว แต่ว่าแล้วแต่คนถนัดใครถนัดเรานะครับถนัดใครถนัดเรา บางคนอาจจะถนัดแบบยืนคอกเลี้ยงเพราะว่าไม่มีเวลาแต่ว่ามีทุนเยอะอย่างนั้นนะครับอันนั้นก็ได้นะครับสบาย วางแผนได้สบายเลยนะครับอย่างนั้นของผมก็ทุนไม่ค่อยหนา เท่าไหร่ก็เลี้ยงแบบ อ่า ปล่อยแปลงบ้างตัดหญ้าให้บ้างนะครับปลูกหญ้าให้บ้างนะครับก็ ปีนี้ ตอนแรกนึกว่าแปลงหญ้าเราจะเบ็ดเสร็จมีสิบไร่นะครับแต่ว่ามองดูแล้วไม่ พอ ปรากฏการณ์ตอนช่วงฤดูฝนน้ำมาเยอะนะครับ หญ้าก็ตายไป หญ้าลูซี่ก็ตายไปสองไร่นะครับก็มีทดแทนมาก็ยังเป็นมันมาเลแปลงนี้ก็คือไม่เคยไม่ได้ตัดเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมาได้ตัดแค่สองครั้งนะครับ ปีหนึ่งแล้วนะครับปีหนึ่งละ แล้วก็ปล่อยแทะเล็มตลอดนะครับน้ำท่วมนะครับส่วนแปลงด้านบนนะครับแปลงด้านบนแปลงนั้นก็เป็นหญ้าไนท์ ที่ยังไม่เคยตัดเลยครับปล่อยแทะเล็มอย่างเดียวเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือมากเหลือน้อยนะครับไม่แน่ใจนะครับก็เลยตอนนี้ก็มีแค่แปลงหญ้าไนท์ที่ตัดได้เต็มที่ก็น่าจะสี่แปลงสี่ไร่นะครับก็ทำไว้สี่ไร่อีกหนึ่งงานครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยวัวมันเยี่ยวแล้วนะครับเนี่ยอยู่ในแปลงหญ้า พอ พอเยี่ยวแล้วก็ไม่กินนะครับ ก็เป็นปกติของแปลงหญ้านะครับมันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นแบบคือหนึ่งก็ต้องเอาเอาพื้นที่เยอะเข้าแลกนะครับถ้าใครจะทำแปลงหญ้าปล่อยแทะเล็มนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าหญ้าสวยๆอย่างเงี้ยหนึ่งไร่มันจะกินได้หมดมันไม่ใช่นะครับวัวยี่สิบตัวปล่อยลงไปภายในหนึ่งไร่นี้ ยืนห่างกันตัวละสองสามวานี่ก็ขี้ยี่สิบกองเยี่ยวยี่สิบครั้งอย่างเงี้ยแล้วตัวไหนที่เยี่ยวแล้วเดินอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นเป็นปัญหาเลยนะครับนี่แหละครับ คือประเด็นวัวมันทำไมถึงอ่า หญ้าเรามันก็งามอยู่ทำไมวัวไม่กินมันก็อย่างนี้นะครับมัน คาบเกี่ยวด้วยพื้นที่นะครับโดยพื้นที่ เนี่ยหญ้ามันมาเลยมันก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแปลงแห้งแล้วก็ หลังจากท่วมไปก็ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับก็หญ้าก็เนี่ย วัวก็แทะเล็มได้นะครับ ปลูก คือถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆผมแนะนำให้ปลูกได้นะครับปลูกมันมาเลหลงซุปเปอร์ปลูกหญ้าขนพวกนี้นะครับ คือไม่ไม่ต้องหวังผลประโยชน์ว่าต้องตัดให้กินนะครับพื้นที่เยอะๆคือเอาไปปลูกเลยนะครับปลูกปลูกไว้เลย แถวบ้านผมก็มีหนึ่งเจ้านะครับที่เขามีพื้นที่เกือบสามสิบไร่แต่เขาไม่ได้ปลูกหญ้าอะไรนะครับวัวเขาเยอะที่สุดในหมู่บ้านนะครับแต่แต่ไม่ได้ปลูกหญ้านะครับแต่ว่าผมก็เลยมองว่าเพราะว่าเวลาน้ำมามันก็ท่วมนะครับเวลาแล้งก็คือแล้งนะครับมันควบคุมไม่ได้บ่พอดีนะครับเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าบ่พอดีไหมบ่กำพอดีไหม ขันสมมุติว่าเนี่ยณตอนนี้คือหน้าเพิ่นแล้งนะครับหน้าเพิ่นก็แล้งเป็นแห้งไปจังซี่นะครับแต่ว่าพอน้ำมาก็ท่วมไปจังซี่ไหมครับก็เลยจำกัดไม่ได้แต่ว่าพื้นที่เยอะนะครับ ถ้าได้อ่าถ้าได้เอาเนี่ยหญ้าอ่ามันมาเลไปปลูกหรือว่าหญ้าขนไปปลูกผมว่าน่าจะดีนะ ดีมากเลย สามสิบไร่ปลูกแบบห่างๆไปเลยนะครับปลูกแบบไม่หวังผลอะไรมากนะครับ หน้าฝนก็ปลูกแบบยาวๆให้มันแบบขยายตัวไปเองนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ทำนาทำอะไรอยู่แล้วนะ ก็ มีใครมีพื้นที่เยอะก็เขาเรียกว่าอะไรมี ต้นทุนที่ดีกว่าคนที่มีพื้นที่น้อยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงนะครับบางคนไม่ต้องการอาศัยพื้นที่เพราะว่าเขาจัดการได้ แค่มีโรงยืนนะครับ ก็จัดการได้แต่ว่าของเรานี่ชอบเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับปล่อยแปลง มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ บรรยากาศปล่อยแปลงเช้าวันจันทร์นะครับวันจันทร์ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมตัวไปทำงานประจำนะครับแต่ว่างานวันนี้มีงานนะครับงานประจำ ดูวัวนะครับเนี่ยถามว่าแทะเล็มดีไหมมันก็แทะเล็มดีทุกหญ้านะครับดีดี ดีทุกหญ้านะครับแต่ว่าประเด็นอยู่ที่หญ้ามัน อย่างมันมาเลยอย่างเงี้ยมัน ผมว่ามันโตช้านิดนึงเนาะ ดูดูหญ้าไหนนะครับด้านไหนจนได้ตัดแล้วนะครับจนรอตัดอีกแล้วนะครับหญ้ามันมาเลยผมยังไม่ไปไหนเลยแต่ว่าก็เลยเป็นเอาถ้างั้นก็เอาเป็นปล่อยแทะเล็มแล้วกัน พอได้เล็มพอได้ตัดนะครับพอได้เล็มพอได้กัดนะครับอืม ให้วัวอยู่ในแปลงหญ้าโน่นเจ้าซูโม่ผมนะครับ เปิดไว้ที่ห้าสิบเก้านะครับเอาสำหรับคนที่เอาไปคุมฝูงต่อนะครับห้า ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเปิดไว้อยู่นะ หกปีนะครับอีกเดือนหนึ่งก็หกปีละ เดือนสิบเอออีกสองเดือนก็จะเข้าหกปีแต่ให้ลูกสวยนะให้ลูกสวยลูกที่ผมถ่ายต้นคลิปกับลูกเขาทุกตัวนะครับแต่ว่าประเด็นมันจะทับลูกตัวเองนะครับผมก็เลยต้องการอยากปล่อยออกด้วยลูกวัวนะ ก็ต่อรองกันได้นะครับมาดูตัวได้ ปล่อยทุกตัวนะครับขอให้ได้ราคากันอย่างตัวนี้ก็ มีราคานะครับ ผมก็ท้องห้าเดือนหกเดือนนะมั้งหัวโล้นธรรมชาตินะครับ สอง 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 กลางนิดนิด สองกลางนิดนิดนะครับ เนี่ยก็สอบถามกันได้นะครับโล้นธรรมชาตินะครับสีแดงท้องกับเจ้าซูโม่นี่นะครับ ส่วนแม่ลูกสีแดงตัวนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ มีบอกบอกผ่านอยู่นะสามกลางนะครับสามกลางนิดๆนะสามกลางนิดๆต่อรองได้นะครับเป็นวัวผู้นะครับแม่ลูกผู้ลูกสองหมดนะครับลูกนี้ก็ในท้องก็ลูกสอง ก็เอามาพร้อมกันนะครับเป็นมันเป็นวัวที่ผมซื้อเข้ามาผมก็มันก็เลยราคาแบบตึงๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนของที่ อยากได้หรือว่าอะไรก็ติดต่อสอบถามมาทางเพจธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองไฮโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นได้นะครับเพจ เฟซบุ๊ก ด้วยครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับหรือที่ธนภัทรศรีหามาศนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับธนภัทร แล้วก็ศรีหามาศนะครับของผมก็ ถ้าเป็นรูปจริงก็จะเห็นรูปผมแล้วก็อยู่ตรงปักหมุดก็จะเป็นรูปถ่ายเขาเรียกอะไรนะอ่าขุมวัวนะอ่า สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมก็อยู่แฝงอยู่ในกลุ่มวัวนั่นแหละครับผมก็โพสต์ขายเรื่อยๆแต่สำหรับคนที่เหมือนกับว่าอยากได้อย่างเงี้ยก็หัวโล้นนะครับโล้นทำเขา ลูกสองนะครับลูกผู้แม่ลูกผู้นะครับ ได้ประมาณสิบวันนะครับลูกสิบวัน เปิดราคาเท่ากับตอนที่ตอนที่ท้องใกล้คลอดเลยนะครับ มันเป็นวัวซื้อเข้ามาก็เลยแบบถ้าเปิด เปิดราคาไม่ตรงกันก็จะไม่ได้ขายนะเพราะว่าถ้าเปิดไปก็มีอะไรนะ ขาดทุนขาดทุนเยอะนะครับมันไม่เหมือนวัวลูกคอกนะครับ ลูกคอกนี่เราสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ คุยต่อรองกันได้ ไม่รู้เบิดดูอะไรนะครับสมองว่ายังไงฮะกินยาไปคนละ ก็จะหาพ่อพันธุ์มาคุมฝูงอยู่นะครับอยากได้สาย วี แปด นะครับตอนนี้ก็ สวยๆก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าราคาก็ตึงๆอยู่ ตึงๆเพราะเรายังไม่มีทุนนะครับ ก็นี่แหละครับก็จะปล่อยรุ่น เอฟ สอง พร้อมตีเบอร์ทำใบปกติผมก็เริ่มทยอยออกเนี่ยนะครับเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนก็เริ่มปล่อยแล้วก็เริ่มก็เริ่มเดี๋ยวจะเริ่มเอาหมอมาตีเบอร์แล้วนะครับพอตีเบอร์แล้วก็จะเริ่มโพสต์ โพสต์แบ่งปันแล้วนะครับก็ทยอยแบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอายุก็ยังขายไม่ได้ก็ แบ่งปันไปเรื่อยๆโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนสิบสามเดือนสิบสี่เดือนรอบที่แล้วขายได้ตอนที่สิบสี่เดือน ตอนนั้น ก็ราคาก็จะขยับขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย ถ้าตัวไหนขายไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นแม่ทดแทนนะครับเพราะว่าอยากได้สักสิบแม่นะครับที่ผมมองไว้นะครับ ผมมองไว้ว่าอยากได้ลูกเจ้าซูโม่สักสิบแม่นะครับแต่ว่าประเด็นอยู่คือตอนนี้มันจะจะแยกพ่อกับลูกยังไงได้นะครับตอนนี้ หรือว่าต้องทำเป็นสองคอกกักบริเวณไว้หรอมันก็ น่าจะ ลำบากอีกสักนิดนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า ให้แม่ที่เป็น แม่แม่แม่อะไรนะแม่ แม่พันธุ์พื้นฐานของเราเนี่ยแม่พันธุ์ของเขานะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับแม่พันธุ์ของเราเนี่ย ให้มันท้องทุกตัวแล้วก็ปล่อยเจ้าซูโม่ออกไป ก็คือพอคลอดออกมารุ่นนั้นลูกมันก็เก็บหมดนะครับได้ตัวเมียก็คือเก็บหมดอาจจะทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บไปทีละตัวนี่ไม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 ่ค่อยได้นะครับ เห็นนะครับ บรรยากาศเขียวๆเดี๋ยวพาไปดู รางหญ้าต่อนะครับก็คือไม่น่าจะได้เก็บนะครับ ถ้าเก็บรุ่นละตัวสองตัวนี่ไม่ไม่ไม่ทันนะครับเพราะว่า กว่าจะเก็บถึงสิบตัวรุ่นที่เก็บก่อนตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่คือแบบน่าจะผสมได้แล้วนะครับต้องทำแบบนี้นะครับ พอท้องรุ่นสุดท้ายปุ๊บก็ปล่อยพ่อวัวออกแล้วก็ ลูกออกมาตัวเมียก็คือเก็บไปหมดนะครับ แล้วก็เอา พ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็น่าจะทำอย่างเงี้ยแต่มันคงไม่ได้ถึงสิบตัวนะเพราะว่าผมมีแม่พันธุ์แค่แปดตัวเองนะครับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ที่ให้ลูกได้เลยนะครับแปดตัว แล้วก็เป็นลูกเจ้าซูโม่ที่กำลังซ้อนไซส์ขึ้นมายี่สิบเดือนเมื่อกี้ก็นะ สองตัว นี่นะครับหญ้าไหนนะครับเนี่ย คาดว่าน่าจะ เนี่ยดูนะครับเนี่ยผมเอารถตัดนะครับรถตัดมันจะได้มาทั้งเงาเลยนะครับมันขึ้นเนื้อเงาแต่ว่าดีดีนะครับมันตัดเงาขึ้นมาเรียบตัดชิดดินแล้วก็คือโดยลักษณะของหญ้าไหนมันจะแตกมาจากดินนะครับแตกขึ้นมาจากดินเลย ก็โอเคเลยนะครับแล้วก็มันจะแทงหน่อแทงอะไรมาขยายอ่ามาอย่างดีเลยนะครับถ้าเราตัดชิดดินได้นะครับนี่ขึ้นมานี่อ่าเนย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 วัวมันก็จะประมาณนี้นะครับลงไปแล้วก็ขึ้นมาลงไปแล้วก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ราวๆนี่นะเอาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรารอดูอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันจะ ขึ้นมาหมดเลยไหม ขึ้นมากินแล้วก็ลงไปขึ้นมากินแล้วก็ลงไปนะครับเป็นปกติของวัวอยู่แล้วนะ ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าวัวนี่คือมันไม่ได้ทำงานนะมันมีแต่กินกับนอนแล้วก็ให้ลูกนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไว้นะครับเหมือนกับตอนที่ชอบวัวใหม่ๆนะอยากเลี้ยงวัวก็คือ เขาบอก คนที่เขาเลี้ยงก่อนคือวัวมันก็คล้ายๆเครื่องจักรนะอันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ นะวัวมันก็จะไม่กินนะครับเพราะว่ามันมีหญ้าเขาเรียกอะไรนะหญ้าที่มันดีกว่านะ วัวเปรียบเสมือนเครื่องจักร ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าให้ลูกนะครับแต่เหมือนกับวัวที่ให้ลูกได้นะครับ วัวที่ให้ลูกได้เนี่ยคลอดลูกมา เอาเอากลางๆเลยเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนผสม ผสมปุ๊บตั้งท้องเก้าเดือน เก้าเดือนคลอดลูกมาคลอดลูกมาอีกห้าหกถึงเจ็ดเดือนผสมอีกนะครับมันจะวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับวัว มากินแล้วนะครับวัวมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เลยแบบ เพราะว่ามันเป็นเครื่องจักรคือให้ลูกก็คือให้ลูกได้เลยนะครับ เนี่ยของผมก็เนี่ยแม่ให้ลูกก็จะอยู่ให้ลูกอย่างนี้แหละขึ้นมากันเนี่ยทยอยขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย อ่าเนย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 ขึ้นมานะครับขึ้นมาผมไม่ได้ค่อยห่วงตัวใหญ่นะครับผมห่วงลูกวัวนะครับกลัวมันขึ้นมาแล้วมัน เขาเรียกอะไรนะขึ้นมาไม่หมดอ่ะ วัวง่วหน่อยนะครับยานมันไปหลงลวดหนามหลงอย่างสินะน่าจะตัวนี้มั้งครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะเริ่มกินแล้วนะครับอ่าโอเคครับผม กินละ แมลงช่วงนี้หน้าฝนก็เยอะนะครับมันฉีด พ่นยาไม่ค่อยได้นะครับกลัวผมมันตกใจ น่าจะเป็นกันทุกคอกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ